มาดูบรรยากาศที่มีสื่อมวลชนให้การต้อนรับมากที่สุดงานหนึ่งกันเลยดีกว่า กับงานแถลงข่าวโฉมใหม่รายการช่อง True Music และช่อง Majung ที่จัดขึ้นไปเมื่อวันก่อนที่พารากอน และงานในวันนั้นก็มีศิลปินมากมายจากหลายค่ายเพลงมาร่วมงานในครั้งนี้กันด้วย
ถามฉันถามกันจริงๆเป็นอย่างไรทำไมยังเฉยเมย
ตอนนี้ก็Ozoning มาอยู่ที่ True Music นะฮะ แล้วก็ Majung ด้วยเป็นงานแถลงข่าวนะคะวันนี้ที่พารากอน
ครับก็มีการปรับผังใหม่ มีรายการใหม่ๆ น่าสนใจเพียบเลยนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็มาร่วมงานกันด้วยนะฮะ แล้วก็
ถูกต้องค่ะ
อัปเดตผลงานก่อนดีกว่า
อัปเดตผลงานพี่โจก่อนเลยอะ
ครับตอนนี้ผมก็ MV นะครับเพลงตกสำรวจน่าจะมีให้ได้ดูกัน
ส่วนบนหน้านี้ก็ยังมี G2G นะคะ กับเพลงที่เพิ่งออกซิงเกิลมาใครก็มีรักใครก็มีรักใครก็มี
ซิงเกิลใหม่ซิงเกิลใหม่
love love love
ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันผลงานของเราทั้งสองคนแล้วก็ฝากติดตามนี้ด้วยนะฮะ
ครับผม
True Music นะครับ
แล้วก็ Majung ด้วยนะคะ
พูดถึงการเปลี่ยนแปลงและรูปลักษณ์รายการใหม่ของช่อง True Music และ Majung ที่จะได้ชมกันในปี 2553 นี้แล้ว เราก็มาต่อกันที่ศิลปินต่างๆ ที่มาให้ความบันเทิงในงานกัน ซึ่งงานนี้นายตี๋วิวิทย์ของเราก็หยิบเพลงจะเอายังไงขึ้นไปร้องไปแซวแฟนๆ บนเวทีในครั้งนี้กันด้วย
จะเอายังไง ลองคบกันดูหน่อยเป็นไร อาจจะรู้ว่าถูกใจ หรือดีกว่าใครๆที่เธอเคยเจอจะเอายังไง ดีไม่ดีก็บอกกันไป หากว่าฉันไม่ถูกใจ ก็จะยอมให้เธอให้ไป ไม่เห็นเป็นไร
ยังไงติดตามผังใหม่กันได้ รับรองความบันเทิงมีให้ดูกันตลอด 24 ชั่วโมงแน่นอน ตอนนี้ตัดภาพไปที่นายโจและบรูน่ากันต่อเลยจ้า